สวัสดีครับ ผมนายจรัญวัฒน์ศรีจันทร์ครูกศนตำบลบ้านทาน กศนอำเภอบ้านลาดสำนักงานกศนจังหวัดเพชรบุรี จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 กระทรวงศึกษาธิการได้มีนโยบายให้สำนักงานกศน จัดการศึกษาต่อเนื่องแบบออนไลน์ โดยสำนักงานกศนจังหวัดเพชรบุรี กศนอำเภอบ้านลาดจัดทำคลิปเพื่อสนองนโยบาย และอำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่สนใจ เพื่อเป็นแนวทางในการเสริมสร้างความรู้และเพิ่มรายได้ให้ตนเองและครอบครัว
สวัสดีครับผมนายอบตูม เป็นวิทยากรอาชีพ ของกศน.ตำบลมะขามอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี พบกันในวันนี้ จะมาสอนอาชีพการทำปุ๋ยสูตร 16-16 ขั้นตอนในการทำ มีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ ไป ในการที่จะทำปุ๋ยสูตร 16-16 ก็มี ขั้นตอนที่หนึ่งคือ มีหัวเชื้อ เขาเรียกว่าหัวเชื้อขั้นต้น หัวเชื้อขั้นต้นนี่มีส่วนผสมของหัวเชื้อขั้นต้นก็มีอยู่4อย่าง ก็มี1มะพร้าวอ่อน4ลูก นำมะพร้าวอ่อน4ลูก แล้วก็ นมเปรี้ยวจะเป็นยาคูหรือว่าบีทาเก้นก็ได้1ขวด แล้วก็ น้ำข้าวหมาก1ช้อน แล้วก็ ซีอิ๊วดำ1ช้อน เอามาผสมรวมกันแล้วหมักไว้7วัน พอได้7วันแล้วมันจะเป็นหัวเชื้อขั้นต้นเอาวัสมาที่ว่าเราจะเอาไปทำ ปุ๋ยสูตรจะเป็นสูตรอะไรก็แล้วแต่ว่าเรามีตัวหัวเชื้อเนี่ยสามารถที่จะไปหมักได้หมด เราเชาะเอาน้ำมะพร้าวมาแล้วแล้วก็เทใส่ภาชนะใส่ชามกระมังอะไรก็ได้ แล้วก็ขั้นตอนที่สอง ขนมเปรี้ยว1ขวด ใส่ลงไปในน้ำมะพร้าว ขั้นตอนที่3ข้าวหมาก มันเป็นน้ำข้าวหมากแต่ว่าถ้ามันไม่มีน้ำก็เอาทั้งเนื้อทั้งน้ำใช้ได้ ข้าวหมาก1 ช้อนเหมือนกัน3ซีอิ๊วดำ1 ช้อน ที่เราใส่ซีอิ๊วดำเนี่ยเพื่อ การผลางแสงให้มันเป็นแสงที่ว่า ผลางแสงให้มัน เพราะว่าไอ้พวกจุลินทรีย์เนี่ยถ้าโดนแสงข้างภายนอกอ่ะมันจะทำให้จุลินทรีย์มันตายได้คือเราใส่ซีอิ๊วดำให้มันเพื่อเป็นการผลางแสง สี่อย่างรวมกัน แล้วก็มาเทใส่ขวดใส่ภาชนะเก็บไว้มากกว่า7 วัน มันก็จะออกมาเป็น หัวเชื้อขั้นต้น คือ1เราเอาน้ำเต้าข้าว เทใส่รูเลย1 ลิตร 1 ลิตร 2น้ำตาลสายแดง 1 2 3 4 3ใส่หัวเชื้อขั้นต้น หัวเชื้อตั้งต้นที่เราทำไว้เมื่อ ตอนที่แล้วอะ ใส่ไปอีก 4 ช้อน 3 4แล้วก็ 4ใส่ เขาเรียก ซีอิ๊วดำไป1 ช้อน เพื่อเป็นการ ผลางแสง เพราะว่าไอ้พวก จุลินทรีย์พวกเนี้ย มันไม่ชอบแสงสว่างมันชอบ เมื่อใส่ซีอิ๊วเข้าไปแล้วมัน สีมันออกดำๆเรื่องๆแล้วมันจะ เชื้อมันจะแรงดีจะไม่ตาย เนี่ย แล้วก็เขย่าให้เข้ากัน แล้วเราก็มักไว้15 วัน ใช้ได้มันจะออกมาเป็นปุ๋ยสูตร16 16ประสิทธิภาพ เท่ากับปุ๋ยเข้มหนีสูตร16 16หลังจากที่เรามัก สูตร รวมเสร็จแล้ว ได้15 วันแล้ว เราก็เอา ปุ๋ยสูตร16 16ตัวเนี้ย ไปทำ ปุ๋ยบำรุงดิน บำรุงต้นบำรุงดอก เพื่อให้สมมติว่าเราดอกไม้เราไม่สวยดอกไม่สวยดอกสีซีดที่แหลกใส่ตัวนี้ไปสีจะสวยมาก แล้วก็ สามารถที่ จะไปปรับปรุงดินได้บำรุงต้น ได้หมดอัตราการใช้ 5 ช้อนแกงต่อน้ำ20 ลิตรฉีดพ่นทางใบ หรือลดลงดินได้